อัตซูรี่ยิงขู่ก่อนยูโร สองพันยี่สิบสี่ สอยเอกวาดอร์ สองต่อศูนย์ ลอเรนโซ เปเยกินี นิโคโล บาเลล่า คนละตุง แฟนบอกเล่นดี มักกะโรนีอร่อย วิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้มาแล้วครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ที่แอ๊ดดี้ได้เชียร์กันไปนะครับ ก็เมื่อคืนนี้โหนยกตัวที่สองทำงานครับ คู่ระหว่างเรอัลบายาโดลิดนะครับ กับทางด้านของเอบา เจ้าบ้านเอาชนะทีมเยือนไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เป็น สาม แต้มสำคัญเลยของเรอัลบายาโดลิดนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อคืนนี้ผลงานของเรามาเพียงโหนยกนะครับ แต่ที่ยังไม่มาเนี่ยเพราะว่ายังเตะกันไม่จบนะ เพราะว่าเตะกันเช้าครับ เราก็มากันเช้าก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงก็จะสรุปให้วันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับสำหรับผลงานในค่ำคืนนี้ และแน่นอนครับ ผลงานของแอ๊ดดี้ครับดีๆมาตลอดเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับก็ต้องฝากกันไว้ด้วย แน่นอนว่าความประทับใจแบบนี้ติดตามมาที่ ad สามสาม ตัว ไม่ว่าจะเป็น V เบอร์ตองเด็ดสัตว์แล้วก็ signature ของเราโหนยกนะครับทำงานติดต่อกันถึง สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาวันนี้เริ่มต้นกันใหม่นะครับทำงานเช่นเดียวกันครับสำหรับทางด้านของโหนยก พิเศษพิเศษแบบนี้ครับอย่างที่บอกว่า V เบอร์ตองเด็ดสัตว์และโหนยกก็เน้นกันมาเต็มที่ไปเลยครับไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับแล้วก็มาลุ้นกันรวมถึงเตรียมรับความประทับใจกับ product ของเราได้เลยอย่างทายสกอร์หนึ่งคู่จากแปดคู่หน้าช่องได้ตามกติกาเดิมนะครับ แล้วก็พบกับแอ๊ดดี้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel นี้ channel เดียวครับ จะได้มาเจอกันในทุกๆวันทุกๆคลิปนะครับ ติดตามวิเคราะห์บอลเจลีก by แอ๊ดดี้ได้นะครับ สุดสัปดาห์นี้น่าจะมากันแล้วล่ะ ยังไงก็ตามทุกวันพฤหัส สิบเจ็ดนาฬิกาหรือวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ แล้วก็แปดคู่วันนี้มารอแล้วนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ
คู่แรกวันนี้ครับเป็นเกมนัดกระชับมิตรนะครับอุ่นเครื่องกันระหว่างมอนเตเนโกรจะพบกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับหรือว่ามาซิโดเนียเวลาเที่ยงคืนเล่นกันที่สนามเนชั่นนาล่าอารีนาโทเซโปรเอสกี้นะครับทางด้านของเจ้าถิ่นครับมอนเตเนโกรเป็นทางด้านของมิโอแดกราดูโรวิชนะครับส่วนทางด้านนอร์ทมาซิโดเนียก็เป็นบราโกยามิเลฟสกี้เฮดโค้ชของทั้งสองทีมมอนเตเนโกรครับล่าสุดเคยอุ่นเครื่องกับมาซิโดเนียย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับมาซิโดเนียชนะมอนเตเนโกรได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับตอนนั้นกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ครับมอนเตเนโกรต้านไม่อยู่แล้วก็มาสูงนะครับมอนเตเนโกรเคยชนะมาซิโดเนียได้ในปี สองพันแปด ครับตอนนั้น สอง ประตูต่อหนึ่ง กำแพง ศูนย์จุดห้า ทำได้แล้วก็มาสูงนะครับสามเกมหลังสุดในการเจอกัน สองพันแปด สองพันสิบ สองพันสิบห้า สูงอยู่ สาม เกมแล้วก็ทำได้แค่เกมเดียวเท่านั้นสำหรับมอนเตเนโกร มอนเตเนโกรเพิ่งจะอุ่นเครื่องกับเบลารุสแล้วก็ชนะได้ ศูนย์ต่อสอง ครับกำแพง ศูนย์จุดห้า เกมนี้พวกเขาทำได้มาต่ำนะครับพวกเขาแพ้ให้กับฮังการีครับ สามต่อหนึ่ง กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูง ชนะลิทัวเนียได้ สองศูนย์ นะครับกำแพง หนึ่งจุดสองห้า ทำได้แล้วก็มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดทำได้อยู่ สี่ เกมครับแตะสูงทั้งหมด หก เกม ส่วนมาซิโดเนียครับเพิ่งจะเสมอกับมอลโดวาในการอุ่นเครื่อง หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนั่นคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เอง ก่อนหน้านั้นครับในเดือนพฤศจิกายนเสมอกับอังกฤษนะครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในบ้านตัวเองกำแพง สองจุดสองห้า ของทีมชาติอังกฤษแต่ว่าเป็นมาซิโดเนียที่ทำได้แล้วก็มาต่ำ พวกเขาแพ้อิตาลีครับในการไปเยือน ห้า ประตูต่อสองนะครับกำแพง สอง ลูกสุดจะต้านแล้วก็มาสูงนะครับ สิบ เกมล่าสุดทำได้อยู่ สี่ เกมแตะสูง สี่ เกมเช่นเดียวกันมอนเตเนโกรครับคู่นี้กำแพงอยู่ที่ฝั่งพวกเขาเนี่ยแหละครับ ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็มนะครับแล้วก็มีเสมอเจ้าบ้านได้ ศูนย์จุดแปดสอง สูง สองจุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เกมนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีครับแล้วก็ผลงานในช่วงหลังนอร์ทมาซิโดเนียค่อนข้างจะดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับถ้ากำแพงฝั่งมอนเตเนโกรครับให้กัดฟันลุ้นทางด้านของมาซิโดเนียครับผมมองว่าเกมนี้เผลอๆอาจจะเสมอกันนะครับที่ สอง ประตูต่อสอง มองว่านอร์ทมาซิโดเนียสู้ได้ครับลุ้นทีมเยือนครับ คู่ที่สองครับเป็นไซปรัสนะครับจะอุ่นเครื่องกับเซอร์เบียครับทีมชาติทั้งสองเล่นกันเวลาเที่ยงคืนสนาม เอ อี เค Arena นะครับทางด้านเจ้าถิ่นไซปรัสครับเป็นเตมูเคสบายานะครับผู้จัดการทีมแล้วก็ทางด้านของเซอร์เบียครับดราเกนสตอยโควิชนะครับทางด้านของไซปรัสครับไซปรัสในตอนนี้ครับเคยลงเล่นกับเซอร์เบียมาเมื่อปี สองพันสิบหก ในเกมเยือนตอนนั้นพวกเขาไปเยือนนะครับแล้วก็แพ้ให้กับเซอร์เบียครับสองประตูต่อหนึ่งกำแพง หนึ่งจุดสองห้า เกมนั้นพวกเขายังคงทำได้นะครับเพราะว่าเป็นกำแพงของเซอร์เบียแล้วก็มาสูงก่อนหน้านั้นครับมีแพ้เซอร์เบียหนึ่งต่อสามในปี สองพันสิบสาม เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันสิบสอง ครับแล้วก็ในปี สองพันเก้า แพ้ ศูนย์ต่อสอง นะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่เคยชนะทางด้านของเซอร์เบียเลยนะครับทางด้านของไซปรัสไซปรัสเพิ่งจะเสมอในเกมอุ่นเครื่องกับลัตเวียครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าพวกเขาเอาชนะลิทัวเนียได้ หนึ่งศูนย์ ครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับในยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกในกลุ่มของพวกเขาแพ้ให้กับสเปนล่าสุดนัดสุดท้าย หนึ่งประตูต่อสามครับกำแพง สองจุดเจ็ดห้า เกมนี้พวกเขาทำได้แล้วก็มาสูงนะครับคือโดนสเปนไป สามหนึ่ง นี่ยังทำได้อยู่ สิบ เกมล่าสุดทำได้ สาม เกมครับแตะสูงทั้งหมด แปด เกม เซอร์เบียครับพวกเขาเพิ่งจะอุ่นเครื่องแพ้รัสเซียครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วก็นัดสุดท้ายของยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก พวกเขาเสมอกับบัลแกเรียในบ้านตัวเองครับ สองต่อสอง กำแพง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูง อุ่นเครื่องอีกเกมครับแพ้เบลเยียมแค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในเกมเยือนนะครับกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดทำได้อยู่ สาม เกมเท่านั้นแล้วก็แตะสูงครับทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ หก เกมครับถ้ารวมเกมที่อุ่นเครื่องแพ้รัสเซียด้วยสูงน่าจะอยู่ที่ เจ็ด เกมนะครับ ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านทีมเยือนแล้วกันครับเป็นเซอร์เบียเซอร์เบียก็จะมีมิยากาซิโนวิชนะครับเป็นแนวรุกลูกาโยวิชเป็นหน้าเป้ามีซาซาลูคิดแล้วก็อันเดยาซิฟโควิชครับซาซาเซรีย แล้วก็คู่เซนเตอร์ครับสตาฮินยาเอราโควิชรวมถึงสตาฮินยาพาฟโลวิชนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์เจเพตโควิชคู่นี้ครับกำแพงเซอร์เบียครับ หนึ่งจุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้เต็มครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดสี่ แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ผมมองว่าเกมนี้อย่างน้อยเซอร์เบียจะชนะที่ประตูต่างเนี่ยสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอย่างน้อยน่าจะชนะนะครับในเกมบุกเยือนสามประตูต่อหนึ่งครับกัดฟันลุ้นเซอร์เบียครับเชื่อว่าน่าจะทำได้แล้วก็น่าจะไปสูงได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ คู่ต่อไปครับอุ่นเครื่องครับไวกิ้งสวีเดนครับจะพบกับแอลเบเนียครับเวลาตีหนึ่งเล่นกันที่สนามเฟรนอารีนาครับของทางด้านสวีเดนครับคู่นี้ครับทางด้านเจ้าถิ่นสวีเดนเป็นยอนดาวโทมัสสันครับส่วนทางด้านแอลเบเนียครับซิลวินโยอดีตแบ็คของอาร์เซนอลนั่นเอง สวีเดนครับกับทางด้านของแอลเบเนียคู่นี้เจอกันล่าสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันเก้า สวีเดนถล่มได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับกำแพง หนึ่งจุดเจ็ดห้า พวกเขาทำได้แล้วก็มาสูงนะครับ ในปี สองพันแปด ครับก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนกันแต่ว่าสวีเดนไปเยือนเนี่ยเสมอได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมนั้นกลายเป็นว่าสวีเดนทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำครับ สองพันสี่ เนี่ยเคยอุ่นเครื่องกันครั้งหนึ่งครับก็เป็นทางด้านของแอลเบเนียครับเอาชนะสวีเดน สองต่อหนึ่ง นะครับตอนนั้นก็ย้อนกลับไปกันไกลพอสมควรเลย ยี่สิบ ปีครับ <laughs> ทางด้านของสวีเดนครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้กับโปรตุเกสนะครับห้าประตูต่อสองครับในการอุ่นเครื่องล่าสุดกำแพง หนึ่งจุดสองห้า ของโปรตุเกสสวีเดนสุดจะต้านแล้วก็มาสูง สวีเดนเอาชนะเอสโตเนียครับในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนมกราคมสองประตูต่อหนึ่งครับกำแพง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้านัดสุดท้ายของยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ สวีเดนเอาชนะเอสโตเนียได้ สองศูนย์ ครับกำแพง สองจุดสองห้า เกมนั้นทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนะครับแล้วก็แน่นอนว่าสวีเดนครับไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่เยอรมันนะครับเมื่อในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับไม่ผ่านรอบคัดเลือกแล้วก็ไม่ได้เพลย์ออฟด้วยในส่วนของแอลเบเนียครับแอลเบเนียล่าสุดอุ่นเครื่องครับพวกเขาแพ้กับชิลีศูนย์ต่อสามกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงในยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกในกลุ่มพวกเขาครับล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับหมู่เกาะแฟโรไป ศูนย์ศูนย์ กำแพง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำพวกเขาไปเสมอกับมอลโดวานะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนอกบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งกำแพง ศูนย์จุดห้า ของแอลเบเนียทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดครับทำได้อยู่ หก เกมนะครับโดยเฉพาะ สาม เกมล่าสุดนี้ทำไม่ได้แต่สูงอยู่ สาม เกมเรื่องของตัวผู้เล่นครับทางด้านของไวกิ้งสวีเดนสวีเดนเกมล่าสุดที่ใช้ก็คือมีโรบินโอเซนเหมือนผู้รักษาประตูครับนอกนั้นก็จะมีไอแซคไฮเอ็นนะครับแล้วก็มีทางด้านของ บรูโน่ มิเกล คาสเปอร์ ลูวิอากุสตินสันครับรวมถึงแมทเทียสแวนเบิร์กกองหน้าก็จะมีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแอนโทนีเอลังกาแล้วก็วิกเตอร์เกลเคเรสตรงกลางก็จะมีแนวรุกอย่างเดยันคูลูเชฟสกี้แล้วก็เจนคาจัสเตนะครับส่วนแอลเบเนียครับในแนวรุกก็จะมีทอยาน ซูเลมานอฟนะครับเลมานาแล้วก็เจเซอร์อาซานีกำแพงครับอยู่ที่สวีเดน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ หนึ่งลูกได้เต็มสูง สองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดสอง และต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า คู่นี้ครับแม่ไม่ได้บอกกันตั้งแต่แรกแต่นี่คือ วี ไอ พี เบอร์ตองของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ในเวลาตีหนึ่งนะครับสวีเดนกับทางด้านของแอลเบเนียครับคู่นี้ก็สามารถติดตามได้ที่ แอท เอ ดี สามสาม ตัวแน่นอนว่าอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ วี ไอ พี เบอร์ตองครับไวกิ้งสวีเดนกับแอลเบเนียครับไปติดตามได้ที่ ไลน์ แอท เอ ดี สามสาม ตัว คู่ที่สี่ครับอัลบาเซเต้จะพบกับราซิ่งเดฟอรอนะครับในลีกาสองสเปนคู่นี้เตะกันตีสองครึ่ง สนามเอสตาดีคาร์ลอสเบลมอนเต้ผู้จัดการทีมเจ้าบ้านอัลบาเซเต้ครับรูเบนอัลเลสนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนครับราซิ่งเดฟอรอเป็นเคสโตบาลปาราโรนะครับ อัลบาเซเต้ครับในลีกตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะโซนท้ายตารางครับอันดับสิบแปดนู่นเลยสามสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้สิบสี่นะครับ ยิงสามสิบหกเสียสี่สิบหกติดลบอยู่สิบลูกแล้วก็เก็บได้สามสิบเอ็ดแต้มครับเกมในบ้านชนะหกเสมอห้าแพ้สี่ยิงยี่สิบเสียสิบหกแล้วก็เก็บได้ยี่สิบสามแต้มนอกบ้านไม่ดีครับชนะเกมเดียวเท่านั้นเสมอห้าแพ้ไปสิบยิงสิบหกเสียสามสิบเก็บได้แปดแต้มครับส่วนหกเกมล่าสุดชนะเกมเดียวเสมอสองแพ้ไปสามยิงเจ็ดเสียแปดได้ห้าแต้ม ส่วน Racing de Ferrol ครับพวกเขาอยู่อันดับสิบตอนนี้สามสิบเอ็ดนัดชนะสิบสองเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปแปดยิงสามสิบแปดเสียสามสิบหกบวกอยู่สองลูกนะครับเก็บได้สี่สิบเจ็ดแต้มครับในบ้านพวกเขามีแพ้เกมเดียวเก็บได้ยี่สิบเก้าแต้มส่วนเกมเยือนครับชนะห้าเสมอสามแพ้เจ็ดยิงสิบสี่เสียยี่สิบเก็บได้สิบแปดแต้มหกเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงห้าเสียแปดแล้วก็ได้ห้าแต้มนะครับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดเดือนธันวาคมที่ผ่านมา Racing de Ferrol เอาชนะอัลบาเซเต้ได้ห้าประตูต่อสี่ครับยิงกันเยอะถึงเก้าประตูมาสูงแน่นอนแต่ว่าทางด้านอัลบาเซเต้ทำไม่ได้ครับกำแพงตัวเอง ศูนย์จุดสองห้า ในบรรดาหกเกมล่าสุดที่เจอกันอัลบาเซเต้ทำได้อยู่สองเกมในปี สองพันแปด และ สองพันห้า ดูจะไกลไปนะครับอัลบาเซเต้ครับเพิ่งจะออกไปแพ้เอลเช่เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาสามต่อสองกำแพง ศูนย์จุดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูง พวกเขาเล่นในบ้านแพ้เรอัลเบโดนะครับหนึ่งประตูต่อสองกำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงครับพวกเขาออกไปเยือนสปอร์ติ้งกีคอนมาเมื่อต้นเดือนนะครับแพ้มา สองหนึ่ง ครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ก็ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สองเกมในเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบแปดนั่นคือเอาชนะทางด้านของราซิ่งนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ไปเสมอกับบายาโดลิด ศูนย์ศูนย์ ครับ แตะสูงทั้งหมดอยู่ ห้า เกมครับ สาม เกมล่าสุดที่ทำตามกำแพงไม่ได้เนี่ยแต่เป็นสูงทั้งหมด สาม เกมเลยนะครับ Racing de Ferrol ครับเพิ่งจะเอาชนะบายาโดลิดได้ สองต่อศูนย์ กำแพงเสมอเกมนี้พวกเขาทำได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าไปเยือนกาตาเกน่าแพ้มา สองหนึ่ง ครับกำแพงเสมอทำไม่ได้แล้วก็มาสูงเล่นในบ้านเสมอกับราซิ่งซานตาเดนะครับก็เสมอกันไป สองสอง ครับเรซซิ่งเป็นเจ้าบ้านนะส่วนราซิ่งมาเยือนตอนนั้นเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ทำตามกำแพงไม่ได้ สิบ เกมล่าสุดทำได้ สอง เกมครับแต่สูงอยู่ สี่ เกมในเรื่องของตัวผู้เล่นครับอัลบาเซเต้แนวรุกก็จะมีอัลเบโต ควิเลสนะครับ อากัสเมดินาแล้วก็มอนเอลฟุตเตตรงกลางก็จะมีทางด้านริกิครับรวมถึงเรนเดอร์โอเรเต็กซ์นะครับแล้วก็ Racing de Ferrol ครับกองหน้าเป็นอัลบาโรนะครับแล้วก็มีออสการ์ปินชีอิเกโรซาดานิโกเซราโนแล้วก็อเล็กซ์โลเปสกำแพงครับคู่นี้อัลบาเซเต้ ศูนย์จุดห้า ครับกำแพงเดียวที่น่าสนใจนะได้ถึง ศูนย์จุดเก้าหก สูงสองลูกได้ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็ต่ำได้เต็มนะครับ มองแบบนี้ครับอัลบาเซเต้ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าสถานการณ์พวกเขาไม่ค่อยจะดีนะครับผิดกับทางด้านทีมเยือนอย่าง Racing de Ferrol ครับโดยเฉพาะ หก เกมล่าสุดพวกเขาทำผลงานเท่ากันนะแต่ว่าการไปเยือนเนี่ยอย่างทางด้าน Racing de Ferrol ยังเก็บแต้มไม่ถึง แปด นัดนะครับในบ้านของอัลบาเซเต้ค่อนข้างจะแกร่งครับพวกเขายิง ยี่สิบ เสีย สิบหก แล้วก็แพ้แค่ สี่ เกมเท่านั้นเพราะนั้นคู่นี้ครับถ้ากำแพงอัลบาเซเต้กัดฟันลุ้น Racing de Ferrol ครับมองว่าเกมนี้ไม่แพ้เต็มที่น่าจะเสมอกันไปนะครับอย่างน้อย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับอยู่ Racing de Ferrol ครับ คู่ที่ ห้า ครับโครโตเน่จะพบกับ ยู เอส คาเซตาน่านะครับเวลาตีสองสี่สิบห้าเล่นกันที่ เอสตาดิโอ เอซิโอ ซีด้านะครับนี่คือสนามในค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านครับซิวิโอบาลดินี่นะครับเจอกับวิเซนโซคาเจโลซี่นี่คือเฮดโค้ชของทั้งสองทีมทางด้านของโครโตเน่ครับนี่ก็เป็นอดีตทีมดังนะเคยโลดแล่นอยู่ในกันโชซีอาเหมือนกัน โครโตเน่ครับตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดนะครับในกันโชซีสี่กลุ่ม สี่ สามสิบสอง นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ สิบ ยิง สี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบ ครับเก็บได้ สี่สิบหก แต้มเกมในบ้านชนะ หก เสมอ หก แพ้ สี่ ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง เก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้มนอกบ้านมีแพ้ หก เกมครับเก็บได้ ยี่สิบสอง แต้มก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับหกเกมล่าสุดปัญหาใหญ่ครับชนะเกมเดียวเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ยิง เจ็ด เสีย สิบเอ็ด แล้วก็ได้ สี่ แต้มส่วนทางด้านทีมเยือนครับทางด้าน ยู เอส คาโซตาน่า สามสิบสอง นัดชนะ สิบสาม เสมอ สิบสอง แพ้ เจ็ด ยิง สี่สิบ เสีย สามสิบสี่ เก็บได้ ห้าสิบเอ็ด แต้มเกมในบ้านมีแพ้ สาม เกมได้ ยี่สิบเจ็ด แต้มครับยิง ยี่สิบ เสีย สิบเก้า ส่วนนอกบ้านชนะ หก เสมอ หก แพ้ สี่ ยิง ยี่สิบ เสีย สิบห้าเก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้ม หก เกมล่าสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิง หก เสีย หก แล้วก็ได้ เจ็ด แต้มนะครับ ก็ผลงานก็ไม่ได้แตกต่างอะไรครับแต่ว่าเจ้าบ้านไปแพ้ซะเยอะนะถึง สี่ เกม คู่นี้เจอกันมาล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ บ้าน ยู เอส คาเซตาน่านะครับ กำแพงเสมอก็เจ้ากันไปตามกำแพงแล้วก็มาต่ำ เจอกันในบอลถ้วยปี สองพันสิบสี่ ครั้งหนึ่งครับ โคปาอิตาเลียเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับ ก็กำแพงหนึ่งลูกของโครโตเน่พวกเขาทำไม่ได้นะครับ แล้วก็มาต่ำ โครโตเน่ครับ ออกไปเยือนนูว่ามอนเตโรซี่แพ้มา หนึ่งศูนย์ กำแพง ศูนย์จุดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำ เล่นในบ้านแพ้ลาติน่าอีก หนึ่งต่อสาม ครับ กำแพง ศูนย์จุดห้า ทำไม่ได้มาสูง แล้วก็ไปชนะเมสซิน่าครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ กำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำได้แล้วก็มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดทำได้อยู่ สอง เกมเท่านั้น แต่สูงอยู่ ห้า เกมนะครับ ยู เอส คาเซตาน่าครับ พวกเขาเพิ่งจะเอาชนะทางด้าน อ่า เวอร์ทัสฟานคาวิลล่าครับ สองต่อศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกทำได้แล้วก็มาต่ำ พวกเขาไปแพ้ เอ พี ทอริส ครับ นอกบ้าน หนึ่งศูนย์ กำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนะครับ เสมอกับออดาร์เชริโนล่าครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมนี้พวกเขาก็ทำไม่ได้ครับ แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้า สิบ เกมล่าสุดครับ ทำได้อยู่ สอง เกม แล้วก็แตะสูงอยู่ สาม เกม สี่ เกมหลังสุดทำไม่ได้เลยนะครับ คือไม่สูงเลยครับ โครโตเน่ครับ คู่นี้กำแพงอยู่ที่เจ้าบ้านนี่แหละครับ ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดเก้า แล้วก็สูง สองจุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด และต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ มองว่าเกมนี้ครับ ทางด้านของคาตาเกน่า คาเซอร์ตาน่าครับ น่าจะไม่แพ้นะครับ กำแพงมาโครโตเน่แบบนี้ น่าจะออกมาเสมอกันครับ เพราะว่า สอง เกมที่เคยเจอกันก็กินกันไม่ลงนะครับ ถึงแม้ว่าเกมที่เจอกันล่าสุดเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ จะเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แต่ล่าสุดในเกมที่ ยู เอส คาเซอร์ตาน่าเป็นเจ้าบ้านก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมนี้ไม่แปลกอะไรครับ ถ้าจะเสมอกันอีก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นลุ้นทางด้านทีมเยือนคาเซอร์ตาน่านะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกทางใต้ของอังกฤษนะครับ โซนใต้ตีสองสี่สิบห้า ทอนตันทาวกับสล็อกทาวนะครับ คู่นี้ก็จะเล่นกันที่สนามเวอร์ซอสไดรฟ์นะครับ นั่นคือชื่อสนามนะ ทอนตันทาวครับ พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ ยี่สิบ เลยนะครับ สามสิบหก นัด ชนะ เก้า เท่านั้น แต่ว่าหนักเสมอ สิบสี่ แพ้ไป สิบสาม ยิง สี่สิบเอ็ด เสีย ห้าสิบห้า ติดลบอยู่ สิบสี่ ลูกนะครับแล้วก็เก็บได้ สี่สิบเอ็ด แต้ม เกมในบ้านชนะ หก เสมอ หก แพ้ไป สี่ ยิง ยี่สิบสอง เสีย สิบแปด เก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้ม เกมนอกบ้านครับ พวกเขามีแพ้ เก้า เกม เก็บได้ สิบเจ็ด แต้มนะครับ ส่วน หก เกมล่าสุดชนะแค่ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ ยิง เก้า เสีย สิบ เก็บได้ หก แต้ม ส่วนสล็อปทาวครับ พวกเขาอยู่อันดับ สิบสอง สามสิบเก้า นัดชนะ สิบห้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบสาม ครับ แพ้เท่ากันเลย แต่ว่าพวกเขาชนะได้เยอะกว่านะครับยิง หกสิบแปด เสีย หกสิบ บวกอยู่ แปด ลูก แล้วก็เก็บได้ ห้าสิบหก แต้ม เกมในบ้านมีแพ้ สี่ เกมได้ สามสิบสี่ แต้มครับ ส่วนนอกบ้านชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ไป เก้า นะครับ เก็บได้ ยี่สิบสอง แต้ม แล้วก็ หก เกมล่าสุด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ยิง แปด เสีย เจ็ด แล้วก็ได้ เก้า แต้ม คู่นี้เจอกันมาล่าสุดเดือนมกราคมนะครับ สล็อกทาวครับชนะในบ้านเหนือทางด้านทอนตันทาวเนี่ยสามต่อศูนย์นะครับแล้วก็กำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำไม่ได้สูงต่ำเป็นเจ้านะครับสิบ สี่เกมล่าสุดครับทางด้านของทอนตันทำได้อยู่สองแล้วก็ไปแตะสูงอยู่เกมหนึ่งนะครับทอนตันทาวครับล่าสุดพวกเขาแพ้คาบ้านกับเชลฟอร์ดซิตี้สองต่อสามนะครับ แล้วก็กำแพง ศูนย์จุดห้า เกมนี้พวกเขาทำไม่ได้แต่ว่ามาสูงทอนตันทาวแพ้คาบ้านกับชิมเพนแฮมทาวนะครับหนึ่งต่อสองกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ก็ทำไม่ได้มาสูงครับ บุกไปแพ้อีสต์บอลโบโรมา สองศูนย์ ครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ก็ทำไม่ได้มาต่ำเรียกได้ว่าสามเกมนี้แพ้รวดเลยครับหลังจากที่ ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะทอคีได้หลังจากนั้นอีกสามเกมคือแพ้หมดเลยครับแล้วก็มาสูงอยู่สองเกมสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สามเกมแล้วก็สิบเกมล่าสุดสูงอยู่ห้าเกมนะครับสล็อปทาวครับล่าสุดเสมอในบ้านตัวเองกับอีสต์บอลโบโรหนึ่งประตูต่อหนึ่งกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้มาต่ำนะครับเล่นในบ้านเสมอกับเยโอวิลครับศูนย์ต่อศูนย์กำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำได้เป็นกำแพงเยโอวิลนะครับแล้วก็มาต่ำ ไปเยือนฮาเวนวอเตอร์ลูวิลครับแพ้มา สองหนึ่ง ครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดพวกเขาทำได้อยู่หกเกมแตะสูงทั้งหมดห้าเกมสี่เกมหลังสุดต่ำทุกเกมเลยครับคู่นี้ครับกำแพงก็อยู่ที่ทางด้านของสล็อปทาวนะครับ ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าสอง แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดห้า ดูผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ มองว่าเกมนี้ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยชนะสองเกมแพ้ไปสี่ส่วนสล็อปทาวครับชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะแพ้ยากครับพวกเขามีแต้มติดมือในหกเกมล่าสุดถึงห้าเกมเพราะนั้นสล็อปทาวครับเป็นกำแพงของพวกเขาครับ ศูนย์จุดห้า ถ้าจะลุ้นเบียดชนะดูจากการเจอกันล่าสุดสล็อปทาวก็ดูดีกว่านะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับมองว่าทางด้านสล็อปทาวจะบุกไปเฉือนอย่างน้อยศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับลุ้นทางด้านทีมเยือนครับสล็อปทาวครับ คู่ต่อไปครับเป็นไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับเกมที่สนามคาสไลกราวนะครับเบรวันเดอร์จะพบกับลองฟอร์ดทาวครับคู่นี้ทางด้านเจ้าบ้านครับเอียนไรอันเป็นเฮดโค้ชนะครับส่วนทีมเยือนครับเวนกรฟนะครับคู่นี้ครับเบรวันเดอร์เจ้าบ้านตอนนี้สถานการณ์ครับลงเล่นไปแล้วห้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครับแพ้เยอะทีเดียวยิงเก้าเสียสิบสองเก็บได้สี่แต้มครับในบ้านลงเล่นไปแล้วสองเกมยังไม่มีแต้มเลยยิงได้สี่ประตูแล้วก็เสียหกประตูครับส่วนนอกบ้านชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งยิงห้าเสียหกได้มาสี่แต้มนอกบ้านครับแล้วก็ลองฟอร์ดครับเล่นไปแล้วสามนัดนะครับเล่นน้อยกว่าเบรวันเดอร์อยู่สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครับยิงห้าเสียแปดได้มาแต้มเดียวในบ้านลงเล่นไปแล้วสองเกมแพ้รวดนะครับยิงสองเสียห้าไม่มีแต้ม ส่วนนอกบ้านครับลงเล่นไปหนึ่งเกมก็เสมอมาสามประตูต่อสามได้มาหนึ่งแต้มคู่นี้เจอกันล่าสุดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับเสมอกัน สองสอง ที่บ้านลองฟอร์ดกำแพงเสมอก็เจ้ากันไปตามกำแพงแล้วก็มาศูนย์ครับ สิบเกมล่าสุดครับทำได้อยู่สี่เกมแล้วก็ไปแตะสูงทั้งหมดหกเกมเบรวันเดอร์ครับเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับเวกฟอร์ดนะครับสามต่อสี่กำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงพวกเขาบุกไปแพ้คอร์กซิตี้ครับ สองศูนย์ กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต้านไม่อยู่มาต่ำแล้วก็ไปเสมอนอกบ้านกับเทรตตี้ยูไนเต็ดนะครับสองต่อสองครับกำแพงเสมอเจ้าตามกำแพงแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สองเกมในเดือนกุมภาเป็นบอลถ้วยนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดจากที่ดูตรงนี้มีห้าเกมครับ ลองฟอร์ดครับเพิ่งจะเสมอกับแอตโลนทาว สามสาม ครับกำแพง ศูนย์จุดห้า ทำได้แล้วก็มาสูงเป็นกำแพงของแอตโลนทาวลองฟอร์ดแพ้คาบ้านกับคอร์กซิตี้ศูนย์ต่อสองกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำไม่ได้มาต่ำแล้วก็เล่นในบ้านแพ้กับฟินฮอปสองต่อสามครับกำแพง ศูนย์จุดห้า เกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สี่เกม สูงอยู่สองเกมนะครับก็กำแพงคู่นี้ครับอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านครับเบรวันเดอร์เรอร์เนี่ย ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด มองว่าคู่นี้ก็เผลอๆจะเจ้ากันอีกแล้วครับผลงานไม่ดีกันทั้งคู่ถึงแม้ว่าทีมเจ้าบ้านจะได้เปรียบก็ตามแต่ผมมองว่าเกมนี้ยังไงก็ลุ้นลองฟอร์ดทาวครับให้คู่นี้กินกันไม่ลงครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับมองว่ายิงกันยากครับถ้าจะลุ้นก็ลุ้นทางด้านทีมเยือนนะครับลองฟอร์ดทาวครับ คู่ที่แปดครับทางด้านของฝรั่งเศสลีกสามหรือว่า National League นะครับแวร์ซายครับแกพบกับชามัวนีออนะครับคู่นี้เล่นกันตีสามนะครับสตาร์ทชองบูอินนะครับผู้จัดการทีมเจ้าบ้านครับชองลูวัสเซอร์นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนชามัวนีออเป็นฟิลิเป้ฮินเชเบเกอร์นะครับแวร์ซายครับพวกเขาตอนนี้ในลีกก็อยู่อันดับสิบชนะแปดเสมอแปดแพ้เก้ายิงสามสิบสามเสียยี่สิบเจ็ดเก็บได้สามสิบสองแต้มเกมในบ้านชนะน้อยไปหน่อยนะครับสามแต่ว่าหนักเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสามยิงยี่สิบสองเสียสิบหกได้สิบหกแต้มเช่นเดียวกับนอกบ้านที่ได้สิบหกแต้มเช่นกันครับมีแพ้หกเกมนอกบ้านหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงสี่เสียห้าแล้วก็ได้แปดแต้มส่วนชามัวนีออครับนี่คือรองจ่าฝูงนะครับยี่สิบห้านัดชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้หก ยิงสี่สิบห้าเสียยี่สิบเก้าเก็บได้สี่สิบเจ็ดแต้มเกมในบ้านพวกเขาเก็บได้สามสิบแต้มครับค่อนข้างจะแกร่งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นในบ้านส่วนนอกบ้านชนะห้าเสมอสองแพ้ห้ายิงสิบเก้าเสียสิบห้าได้สิบเจ็ดแต้มนะครับหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบสองเสียเจ็ดแล้วก็ได้สิบสามแต้มหกเกมล่าสุดยังถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดกลายเป็นชาโมนิออนี่แหละครับที่เฉือนชนะแวร์ซายได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมากำแพง ศู ศูนย์จุดสองห้า ของทางด้านชาโมนิออครับแวร์ซายต้านไม่อยู่นะครับแล้วก็มาต่ำ แวร์ซายเพิ่งจะไปชนะโชเลส เอส โอ ครับศูนย์ต่อหนึ่งกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำได้แล้วก็มาต่ำเล่นในบ้านเสมอกันน้องซี่นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกำแพงเสมอเจ้าตามกำแพงแล้วก็มาต่ำพวกเขาบุกชนะวิเลฟรองเซ่นะครับศูนย์ต่อหนึ่งกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้สามเกมสูงอยู่สามเกมเช่นกันชามัวนิออครับเพิ่งจะเอาชนะนีมส์ได้สามประตูต่อสองกำแพง ศูนย์จุดห้า ทำได้มาสูงแล้วก็ไปแพ้ดีชงครับหนึ่งประตูต่อศูนย์กำแพง ศูนย์จุดสองห้า ต้านไม่อยู่มาต่ำนะครับเล่นในบ้านชนะมาริกนาเน่จีเน่ครับสามต่อสองครับกำแพงหนึ่งลูก คู่นี้เจ้าตามกำแพงนะครับแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมแล้วก็ไปแตะสูงอยู่หกเกมคู่นี้ครับกำแพงนะครับอยู่ที่เสมอเจ้าบ้านอย่างทางด้านแวร์ไซครับได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็สูง สองจุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ดูจากผลงานครับผมว่าชาโมนิออเกมนี้น่าจะบุกไปชนะได้ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะนั้นเกมนี้ครับลุ้นชาโมนิออให้บุกชนะศูนย์ต่อสองครับเชื่อมั่นว่าทีมเยือนยังคงแข็งแกร่งนะครับลุ้นชามัวนิออทีมกวางครับ สรุปแปดคู่ของเราวันนี้ครับมอนเตเนโกรจะเสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียที่ สองสอง ครับลุ้นทีมเยือนครับกำแพงเจ้าบ้านเนี่ยมีเสมอเจ้าบ้านแล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้นอร์ทมาซิโดเนียไม่แพ้ครับให้ สองสอง แล้วก็น่าจะยิงกันเยอะ ไซปรัสกับเซอร์เบียครับทีมเยือนน่าจะบุกชนะได้อย่างน้อย สามหนึ่ง ครับลุ้นที่กำแพง ศูนย์จุดห้า สวีเดนกับอัลเบเนียครับเป็น วี ไอ พี เบอร์ตองครับก่อนสองทุ่มรับทราบแนวทางที่ แอท เอ ดี สามสาม ตัวนะครับอัลบาเซเต้ครับกับทางด้านของ Racing the For All คู่นี้มองว่ากำแพงเจ้าบ้านมี ศูนย์จุดห้า แต่ให้ลุ้นทีมเยือนครับให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเช่นเดียวกับโครโตเน่แล้วก็คาเซอร์ตาน่าครับกำแพงเจ้าบ้านก็ ศูนย์จุดห้า แต่ให้ลุ้นคาเซอร์ตาน่าให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันทอนตันทาวกับซอฟทาวครับกำแพงทีมเยือน ศูนย์จุดห้า ให้ซอฟทาวครับบุกชนะ ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนเบรวันเดอร์ครับกำแพง ศูนย์จุดห้า เจอกับลองฟอร์ดครับน่าจะกินกันไม่ลงแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ลุ้นลองฟอร์ด ส่วนแวร์ไซครับน่าจะแพ้ชาโมนิออ ศูนย์ต่อสอง นะครับกำแพงเสมอเจ้าบ้านแบบนี้ลุ้นทีมเยือนครับชาโมนิออให้บุกชนะ ศูนย์สอง เป็นสามแต้มของนิออนะครับนี่คือแปดคู่ของวิเคราะห์บอล by ดี้กันในวันนี้ครับแน่นอนครับ แอท เอ ดี สามสาม ตัวอย่าลืมมีแอดนำหน้าวีเบอร์ตองครับเด็ดสัตว์แล้วก็โหนยกนั่นเองครับติดตามได้ครับโดยเฉพาะ ทางด้านของโหนยกเราทำงานติดต่อกันสิบเอ็ดวันเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวก็เหมือนเช่นเคยครับฝากผลงานกันด้วยครับตลอดทั้งเดือนมีนาคมแปดคู่หน้าช่องยังคงเล่นเกมได้เหมือนตามกติกาเดิมที่เคยบอกกันไว้นะครับแล้วก็แน่นอนครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้มาเจอวิเคราะห์บอล by ดี้ channel นี้ channel เดียวในทุกวันและทุกคลิปเหมือนเช่นเคยพิเศษแน่นอนครับกับ แอท เอ ดี สามสาม ตัวใครต้องการลุ้นคู่เด็ดคู่โดนก็ไปกันได้ที่ แอท เอ ดี สามสาม ตัวนะครับวันนี้คงต้องล่ำลากันแล้วครับก็ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับอย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้มาเจอกันทุกวันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ